โรงเรียนบ้านสำโรงคุรุประชาสามัคคี ตั้งอยู่เลขที่ สิบหก หมู่ หนึ่ง ตำบลสำโรง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สี่ มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบหก คน โดยมีนายธวัชชัยจันทาโทอ่อน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ครูผู้รับผิดชอบการจัดการเรียนรู้สหกรณ์ได้แก่ คุณครูอนงศรีเพชรจิต และคุณครูวริษาเหล่ากลม การดำเนินงานจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียนบ้านสำโรงคุรุประชาสามัคคี มีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมินสามด้าน ดังนี้ ด้านผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง การดำเนินงานการจัดการเรียนรู้ในโรงเรียนบ้านสำโรงคุรุประชาสามัคคี มีมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน และกิจกรรมการเสริมทักษะนอกห้องเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการสหกรณ์ สามารถนำความรู้จากในห้องเรียนสู่การปฏิบัติผ่านกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียน เกิดทักษะการเรียนรู้ การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น การรวมกลุ่มทำงานอย่างรับผิดชอบ และเสียสละอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สอง ด้านคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านสำโรงคุรุประชาสามัคคี มีแผนงานการจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาสหกรณ์ มีการแบ่งหน้าที่การปฏิบัติงาน และปฏิทินการจัดกิจกรรมอย่างชัดเจน ครูและคณะกรรมการนักเรียนปฏิบัติงานตามแผนงาน และบทบาทหน้าที่อย่างเข้มแข็ง โรงเรียนจัดให้มีหน่วยการเรียนรู้การสหกรณ์ในหลักสูตรสถานศึกษา ครูผู้สอนการสหกรณ์มีแผนการสอนที่ระบุวัตถุประสงค์ กิจกรรมการวัดและประเมินผลอย่างชัดเจน มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น เกม นิทาน และเพลงประกอบการเรียนรู้การสหกรณ์ และเน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง การจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียน ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการสหกรณ์ เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้เรียนและผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการวัดและการประเมินผลจากการเรียนรู้การสหกรณ์ มีการบูรณาการการเรียนรู้กับกลุ่มสาระอื่นๆ เช่น ศิลปะ ดนตรี การงานอาชีพ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ เป็นต้น ครูสอนการสหกรณ์มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ โดยมีการศึกษาการอบรมและการพัฒนานวัตกรรม เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ให้เกิดกับผู้เรียนอย่างยั่งยืน สาม ด้านพฤติกรรมสัมฤทธิ์ของผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมที่มีการต่อยอดความรู้การสหกรณ์สู่การปฏิบัติ จนเกิดเป็นทักษะได้แก่ กิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์ โรงเรียนธนาคาร กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า กิจกรรมสหกรณ์การผลิต ในการดำเนินงานกิจกรรมสหกรณ์ดำเนินอย่างมีขั้นตอน เริ่มจาก รับสมัครสมาชิก ประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการ มีการประชุมประจำปี แจ้งผลการดำเนินการ แจกเงินปันผล และเงินเฉลี่ยคืน คณะกรรมการนักเรียนสามารถดำเนินงานกิจกรรมสหกรณ์ได้เอง สามารถปฏิบัติงานได้ตามบทบาทหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ และเสียสละภายใต้การร่วมมือของสมาชิก ผู้ปกครอง และชุมชน การดำเนินการจัดกิจกรรมสหกรณ์ทำให้ผู้เรียนมีคุณธรรมในการอยู่ร่วมกัน เช่น ความซื่อสัตย์ เสียสละ ความสามัคคี มีประชาธิปไตย การเห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข การดำเนินงานการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียนบ้านสำโรงคุรุประชาสามัคคี ประสบความสำเร็จได้ด้วยดี จะเห็นได้จาก การจัดกิจกรรมสหกรณ์มีการระดมหุ้นเพิ่มขึ้น มีสมาชิกเพิ่มขึ้น และสามารถดำเนินงานต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะตามหลักเกณฑ์ของสหกรณ์อย่างแท้จริงและยั่งยืน
สหกรณ์คือการทำงานร่วมกัน เกิดปัญหากัน เราช่วยกันแก้ไข